สไตล์จารย์หอมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นึ่งไก่ใต้น้ำกินครับ นี่ครับวัตถุดิบของเรามีไก่สับจารย์หอมสับไว้เรียบร้อยแล้ว ใบมะกรูด ใบกะเพรากระชายพริกแห้งมะขามเปียกครับ เครื่องปรุง ครับหน้าตา ใบมะขามอ่อน ขอตำเครื่องก่อนครับพี่น้อง ใส่บักพริกแห้งครับ มันจะค่อยเผ็ดค่อยนัว ใส่พริกแห้งแบบบ้านเฮา เฮ็ดกินเจ้าของครับเฮ็ดกินแบบง่ายๆอยู่ง่ายกินง่าย หาเครื่องปรุงกันครับพี่น้อง ตามด้วยกระเทียมครับ กูสิหาได้แต่อย่างกระซ่าหน่อยหนึ่งครับ ตามด้วยเกลือครับ ตำให้ละเอียดครับพี่น้อง ตำบักพริกให้ละเอียดบักพริกแห้งมันตำละเอียดซ่าหน่อยหนึ่ง เฮ็ดกินแบบง่ายครับ เฮ็ดกินเจ้าของ เฮ็ดแบบง่ายๆอยากกินของแซ่บต้องใจเย็นๆครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากตำละเอียดแล้ว ตามด้วยกระชายครับ ตามด้วยขมิ้น กระชายขมิ้นมันจะดับคาวได้อย่างดีครับ ตำให้ละเอียดครับพี่น้อง ตำ อยากกินของแซ่บต้องใจเย็นๆครับ คลิปจารย์หอมเป็นคลิปแบบบ้านๆครับ เฮ็ดกินเจ้าของเอง นี่ครับหลังจากตำบักพริกละเอียดเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยพริกไทยเม็ดครับพริกไทยแห้งเพิ่มความหอมครับ โขลกพริกไทยให้ละเอียดครับ ครับหน้าตา ตามด้วยตะไคร้ครับ หั่นตะไคร้ใส่ ใส่ เครื่องปรุงหลายๆให้มันหอมๆครับพี่น้อง พี่น้องก็เฮ็ดกินได้ครับเป็นเมนูที่เฮ็ดกินง่ายๆ ตะไคร้จารย์หอมจะใส่หลายหน่อยหนึ่งครับ ให้มันเพิ่มความหอม มีดก็บ่ค่อยเข้าครับ ค่อยเฮ็ดกินใจเย็นครับอยากกินของแซ่บต้องใจเย็นๆ ซอยตะไคร้ลงไปนี่ครับ ไปเยี่ยมไปยามซ่าก็อย่าเพิ่งหนีจากกันเด้อ ตามด้วยบักขามเปียกครับ ตำให้มันเข้ากันครับ โขลกเครื่องปรุงให้มันเข้ากัน ครับหน้าตา ตามด้วยใบบักขามอ่อนครับเมื่อกี้จารย์หอมใส่บักขามเปียกไปแล้วยานมันผสม เลยใส่ใบบักขามอ่อนลงไปอีก ใส่กับเครื่องครับตำให้มันเข้ากัน เฮ็ดกินยากหน่อยหนึ่งครับมันหลายขั้นตอน อยากกินของแซ่บต้องใจเย็นๆ ตามด้วยข่าครับ ข่าจารย์หอมบ่ได้ใส่หลายเพราะว่า ใส่หลายมันจืดครับใส่พอให้มันมีกลิ่นหอม มีดก็บ่เข้าพี่น้อง เฮ็ดกินเองเจ้าของครับเฮ็ดกินแบบง่ายๆ เฮ็ดแบบง่ายๆคลิปแบบบ้านๆ ตำอีกรอบครับ ตำให้ตะไคร้ให้ข่ามันละเอียดให้มันเข้าพริกเข้าเกลือกัน ครับหน้าตา หลังจากตำเครื่องเรียบร้อยก็ เทไก่ที่สับไว้ลงไปในหม้อนึ่งครับ หม้อก็น้อยหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เนื้อไก่หลาย นี่ครับ ตามด้วยเครื่องปรุงที่จารย์หอมตำไว้ครับ เอาเครื่องปรุงที่ตำไว้มาหมัก ใส่ไก่ครับ หมักใส่ไก่แล้วมาคนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากันครับ ให้มันเข้าพริกเข้าเกลือเข้าเครื่อง หอมขนาดครับพี่น้อง บ่ทันได้สุกก็หอมล่ะ นี่ครับหน้าตา คนให้มันเข้ากันครับ นี่ครับหลังจากคนเรียบร้อยแล้วเติมรสดีลงไปครับ ตามด้วยผงนัวทุกครอบครัวต้องมีครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำกระเทียมดองครับ คนอีกรอบครับให้มันเข้ากันกับเครื่อง แต่บ่ทันได้สุกก็หอมแล้วครับ เป็นตาแซ่บขนาด นี่ครับ หลังจากคนให้มันเข้ากันเรียบร้อยก็ ตั้งหม้อครับพี่น้อง ใส่ผ้าขาวห่อครับ ผ้าขาวสะอาด ห่ออย่าให้มันแผ่วครับ ถ้ามันเป็น ช่องโหว่ อ้ายมันออก เฮ็ดยากหน่อยนึงครับ หลังจาก เรียบร้อยแล้วก็ตั้งไฟครับ ตั้งไฟให้น้ำมันเดือดน้ำที่จารย์หอมเอามาค้างไว้ข้างบนให้มันเดือด จารย์หอมนึ่งน้ำเดียวครับ ถ้าอยากให้มันเปื่อยแห้งก็ สองน้ำ นึ่งไปเรื่อยๆครับ นี่ครับน้ำเดือดพอดี น้ำเดือดละ หลังจากตั้งหม้อไว้สักพัก น้ำเดียวครับ ต่อไปเป็นรายการเปิดฝา นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ไก่ใต้น้ำ ใบมะกรูดโรยหน้าให้มันหอมครับ ขออนุญาตตักออกมาใส่ชามเลยครับบัดนี้ นี่ครับหน้าตา กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี อาจจะบ่มีน้ำครับ เพราะว่าจารย์หอมเฮ็ดแบบแห้งๆครับ แล้วทุกอย่างก็สิขออนุญาตจบคลิปครับ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ